สวัสดีค่ะก็ต่อจากเมื่อวานนะคะ ต้นนาคราชดำอยู่ในตระกูลหน้าวัวใบนะคะวันนี้เราก็มาปลูกกันต่อหลังจากที่เราได้ตัดนะคะเราจะเห็นว่า รากเขาลอยขึ้นมาแล้วเราตัดขยายพันธุ์นะคะส่วนที่ตัดเราก็ทาด้วยปูนแดงนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ปุ๋ยบำรุงกันนะคะวันนี้มาปลูกกันต่อ ก็หลังจากที่ตัดแล้วตัดแต่งใบออกไปให้เรียบร้อยใบไม่สวยใบที่ดูไม่ดีนะคะตัดออกไปแล้วเราแช่น้ำยาเร่งรากกับเชื้อราไว้นะคะ ครบ1คืนก็มาปลูกกันต่อวันนี้สิ่งที่ต้องเตรียมก็มีปุ๋ยออสโมโคส มูลไส้เดือนสตาร์เกิลจี ก็สามารถดูและทำตามได้เลยนะคะมือใหม่กระถางที่เตรียมไว้เป็นกระถางตัวนี้เราใช้กระถาง15 นิ้วเพราะว่าต้นนาคราชของเรานะคะต้นใหญ่เราก็ใช้กระถางประมาณนี้อย่าให้ใหญ่เกินกว่านี้นะคะเพื่อให้เขาควบคุมความสวยงามนะคะกระชับ มะพร้าวที่เตรียมไว้เป็นมะพร้าวสับใหญ่เพราะว่าต้นไม้ต้นใหญ่เราต้องใช้มะพร้าวสับใหญ่ ผ่านการแช่เอาไว้3 คืนแล้วนะคะ ใส่รองลงไปที่ก้นกระถาง ตัวนี้ก็ทำให้โปร่งนะคะรากของเขาเดินดีต้นไม้ในตระกูลหน้าวัวใบ นะคะก็จะใช้มะพร้าวเพียงอย่างเดียว ก็ยกขึ้นมาค่ะจากที่เราแช่เอาไว้ ยกขึ้นจากถังนะคะเสร็จแล้วเราจะทาด้วยปูนแดงอีกครั้งหนึ่ง เพื่อ ยับยั้งเชื้อโรคต่างๆนะคะปูนแดงช่วยได้เยอะสำหรับนักปลูกต่างๆนะคะใช้ปูนแดงป้ายทา แบบ ที่ทำให้ดูเลยนะคะถ้าอยู่ที่บ้านก็ให้ปูนแห้งก่อนนะคะปูนแห้งเสร็จ แล้ว ค่อยนำลงไปปลูกนะคะ วางต้นไม้ลงไปนะคะดูให้สวยงาม วางลงไปลึกนิดนึงเพราะว่าต้นไม้ต้นใหญ่เพื่อให้ เขาไม่โยกไม่เอ็นไม่โอน นะคะก็วางจัดวางระเบียบราก ดูให้สวยงามเหมาะสมนะคะเสร็จแล้วก็กลบด้วยมะพร้าวสับ ก็ใส่ลงไปนะคะมะพร้าวสับ เสร็จแล้วกดลงไปด้านข้างนะคะใช้ ฝ่ามือกดลงไปด้านข้างเดี๋ยวเราจะใส่ปุ๋ยกันนะคะ ใช้ปุ๋ยละลายช้า โรยลงไปนะคะที่ด้านบน ถ้ากระถาง15 นิ้วก็ประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะ นะคะตัวนี้อยู่ได้นาน 2-3 เดือนก็มาใส่กันครั้งหนึ่งตามด้วยสตาร์เกิลจีนะคะป้องกันมดแมลงบ้านใครปลวกเยอะๆก็ต้องใส่ตัวนี้ด้วยนะคะ ก็ตามด้วยมูลไส้เดือนนะคะมูลไส้เดือนก็เป็นปุ๋ยเย็นใช้ร่วมกับตัวปุ๋ยละลายช้าได้เลยนะคะตัวนี้ก็จะทำให้รากเขามีความอวบ นะคะเวลาเขา รากเดินดีก็จะ มีธาตุอาหารพร้อมเสร็จสรรพเลยสูตรนี้นะคะเสร็จแล้วกลบด้วยมะพร้าวสับอีกครั้งหนึ่งก็เป็นอันเสร็จแล้วเราจะนำน้ำ ที่เราแช่เอาไว้นั่นแหละนะคะที่เราแช่ตัว ต้นของนาคราชเอาไว้นะคะก็จะมีน้ำยาเร่งราก และตัวเชื้อราที่เราใส่แช่เอาไว้เราก็จะนำใส่บัว รดนะคะก่อนจะรดน้ำยาตัวนั้นก็รดน้ำให้ชุ่มๆก่อน แล้วก็ตามด้วยน้ำยาที่เราแช่ต้นนาคราชเอาไว้อีกครั้งหนึ่งก็เป็นอันเสร็จนะคะ ส่วนต้นตอนะคะตอที่เหลือเราก็บำรุงด้วยปุ๋ยด้วยเหมือนเดิมนะคะใส่ปุ๋ยละลายช้าสูตร 13 13 13 ลงไปนะคะพร้อมด้วยกับมูลไส้เดือนที่มีอยู่และสตาร์เกิลจีนะคะก็เป็นการดูแลต้นตอ เพื่อให้เขาเกิด ต้นใหม่หน่อใหม่ที่สมบูรณ์ขึ้นนะคะใครจะเปลี่ยนวัสดุปลูกให้เขาได้นะคะแต่ตอนนี้พี่นิดยังไม่เปลี่ยนวัสดุปลูกนะคะก็เติมปุ๋ยกับสตาร์เกิลจีลงไปนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยลองทำกันดูนะคะ ท่านที่มีโชคเก้าชั้นมี ต้นไม้ในตระกูลฟิโลเดนดรอนนะคะหรือจะเป็นหน้าวัวใบทำได้แบบเดียวกันลักษณะเดียวกันนี้นะคะใช้หลักการเดียวกันเลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำวัสดุปลูกกลบทับไว้อีกครั้งหนึ่ง นำน้ำมาลดน้ำที่ลดก็จะเป็นน้ำยาเร่งรากกับ น้ำ เชื้อรานะคะที่เราใส่เอาไว้นะคะตัวนี้ก็อยู่ในถังเสร็จแล้วก็มาใส่บัวลดเหมือนเดิมดูแลลักษณะเดียวกันเหมือนกันนะคะตัวนี้ เสร็จแล้วก็ตั้งเอาไว้ในสแลนนะคะสแลนก็ประมาณ 50% ตรงนี้นะคะอยู่ได้เลยก็เป็นอันเสร็จนะคะหลังจากนี้รดน้ำวันละครั้ง